Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because.
สวัสดีครับวันนี้พบกับครูธเนตร ฉิมพาลีครับวันนี้ครูเนตรจะมาสอนในหน่วยที่ 13 เรื่องยาและสารเสพติดให้โทษกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 14 เรื่อง การปฐมพยาบาลวันนี้ในเนื้อหาวิชาการการเรียนวันนี้จะมีอะไรกันบ้างตามครูเนตรมาเลยครับตามมา หน่วยการเรียนรู้ที่ 13 ยาและสารเสพติดให้โทษ ความสำคัญของยาและประเภทของยา ยานะครับคือสิ่งที่ใช้บำบัดรักษาโรคและบรรเทาอาการเจ็บป่วยต่างๆ หรือใช้ป้องกันโรคนะครับการใช้ยาอย่างถูกต้องจะทำให้ร่างกาย รักษาอาการเจ็บป่วยได้แต่ถ้าใช้ไม่ถูกต้องนะครับก็จะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายได้นะครับประเภทของยานะครับ1นะครับยารับประทานได้แก่ยาเม็ดยาแคปซูลและยาน้ำนะครับยาฉีดส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของน้ำหรือว่าของเหลวผู้ที่ฉีดยาจะต้องเป็นแพทย์พยาบาลหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับข้อ3การ ยาใช้ภายนอกนะครับเป็นยาที่ใช้สำหรับภายนอกร่างกายเท่านั้นส่วนใหญ่ใช้ในการทาถูและนวดมีรูปแบบ และหลายประเภทนะครับเช่นขี้ผึ้งครีมเจลน้ำ และน้ำมันนะครับห้ามรับประทานโดยเด็ดขาดเพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับการใช้ยาอย่างถูกวิธีนะครับ การใช้ยาอย่างถูกวิธีเนี่ยยาเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันหากใช้ยาไม่ถูกต้องนะครับจะทำให้ยาไม่ได้ผลไม่หายจากโรคหรืออาจทำให้เกิดอันตรายและผลข้างเคียงได้นะฮะ ยาใช้ภายนอกนะครับ มียาขี้ผึ้งนะครับเป็นยาใช้ทาเฉพาะ ที่ตัวยามีลักษณะเป็นขาวขุ่นนะครับหรือว่าสีตามที่ผสมสีลงไป และลื่นนะครับ น้ำ ล้างน้ำออกยากนะครับเช่นขี้ผึ้งทาแผลยาหม่องนะฮะ ต่อไปยาครีมนะครับมีลักษณะเป็นของแข็งกึ่งของเหลวสีขาวทาแล้วซึมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับผิวหนังและล้างน้ำออกง่ายเช่นครีมทาแก้ปวดเมื่อยครีมทาแก้เชื้อรานะฮะ ต่อไปเจลนะครับเป็นยาใช้ทาเฉพาะมีลักษณะคล้ายวุ้นใสๆล้างน้ำออกง่ายและซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างรวดเร็วเช่นเจลแก้กล้ามเนื้ออักเสบเจลทาแก้เชื้อรานะฮะ ยาผงนะครับเป็นยาที่ทำให้ผง ที่ทำเป็นผงส่วนใหญ่บรรจุซองนะครับใช้โรยแผลที่อักเสบนะครับ มียาหยอดตานะครับนิยมทำเป็นน้ำแล้วก็ขี้ผึ้งป้ายตายาหยอดหูนิยมทำเป็นน้ำเพื่อสะดวกในการใช้หยอดหูเมื่อเกิดหูอักเสบนะครับยาหยอดจมูกนะครับทำเป็นยาน้ำมีทั้ง ชนิดใช้หลอดหยดเข้าจมูกและ ชนิดพ่นเข้าจมูกเป็นละอองฝอยนะครับ ต่อไปยาน้ำมันนะครับเป็นยาที่มีส่วนผสมของน้ำมันใช้ทาถูนวดเฉพาะที่นะครับส่วนใหญ่ใช้แก้อาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกและลดอาการบวม ยาน้ำมันนี้นะครับมีข้อเสีย คือเหนียวและล้างออกยากนะครับ ต่อไปยาใส่แผลสดนะครับเป็นยาน้ำนะครับ ใช้ใส่แผลสดเพื่อฆ่าเชื้อโรคป้องกันไม่ให้แผลติดเชื้อและช่วยทำให้แผลหายเร็วเช่นทิงเจอร์ไอโอดีนทิงเจอร์ ไทเมอรอซอลนะครับโพวิโดนไอโอดีนนะครับ ต่อไปเป็นยาเหลืองนะครับเป็นยาที่ใช้ใส่แผลเปื่อยหรือ แผลเรื้อรังมีข้อดีคือทาแล้วไม่อักเสบในปัจจุบันนะครับมีการผลิตในรูปครีมใช้ทาแผลถลอกแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับที่ไม่รุนแรงด้วยนะครับต่อไปยาล้างแผลนะครับนิยมใช้คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ขนาด 3-5% นะครับใช้ล้างสิ่งสกปรกออกจากแผลนะครับยานี้เมื่อถูกแผลจะเกิดฟองเป็นแก๊สออกมานะครับช่วย ชะล้างสิ่งสกปรกสิ่งเน่าเปื่อยหนองเนื้อที่ตายออกจากแผลและฆ่าเชื้อโรคด้วยยาชนิดนี้ เมื่อใช้แล้วต้องปิดฝาให้ ปิดฝาขวดให้แน่นและควรเก็บไว้ในที่มิดชิดไม่ให้ถูกแสงแดดและความร้อนนะครับ ต่อไปแอลกอฮอล์เช็ดแผลเป็นแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 70% ใช้เช็ดรอบๆแผลไม่ใช้เช็ดแผลโดยตรงเพราะจะทำให้แสบแผลนะครับ ต่อไปคาลาไมน์นะครับเป็นยาน้ำที่มีสีชมพูใช้ทาแก้ผดคัน ผื่นคันโดยทาบริเวณที่เป็นผดผื่นคันเหมือนแป้งน้ำทั่วไปนะครับหลักการใช้ยาภายนอกนะครับก็ มีใช้อย่างระมัดระวังอย่าให้กระเด็นเข้าตาใช้ยาตรงตามชนิดขนาดและก็วิธี ใช้ตามที่ระบุไว้ที่ฉลากยาถ้ามีอาการแพ้นะครับต้องหยุดใช้ยาทันทีถ้ามีอาการแพ้รุนแรงต้องรีบไปพบแพทย์ โดยด่วนนะครับยาที่เก็บไว้อาจนานนะครับหมดอายุควรนำไปทิ้งไม่ควรนำมาใช้อีกยาใช้ภายนอกนะครับต้องแยกเก็บไว้ต่างหากไม่มาปะปน กับยารับประทานและต้องปิดฉลาก ให้ชัดเจนว่าเป็นยาใช้ภายนอกห้ามรับประทานอ่านฉลากยาก่อนใช้อย่างละเอียดถ้าไม่เข้าใจต้องถามพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูนะครับวิธีรับประทานยานะครับมีรับประทานอาหาร รับประทานยาก่อนอาหารรับประทานยาก่อนอาหารเนี่ยครึ่งชั่วโมงหรือก่อนอาหาร1ชั่วโมงเพื่อใช้ยาเพื่อให้ยาเนี่ยถูกดูดซึมได้ดีในขณะที่ท้องว่างซึ่งยาที่ต้องรับประทานก่อนรับประทานอาหารเช่นยาแก้อาเจียนยาเจริญอาหารยาปฏิชีวนะประเภทเพนิซิลลินนะครับ ต่อไปการรับประทานยาพร้อมอาหารหรือหลังอาหารทันทีนะครับส่วนใหญ่เป็นยาที่ระคายเคืองกระเพาะอาหารทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือปวดท้องเช่นยาแอสไพรินยาแก้ปวดข้อบางชนิดนะครับ ต่อไปการรับประทานยาหลังอาหารรับประทานยาหลังอาหารประมาณ 15-30 นาทีเพราะเป็นช่วงที่ยา ถูกดูดซึมได้ดีนะครับ ต่อไปการรับประทานยาตามเวลาที่กำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อให้ได้ผลตามที่ต้องการและไม่เกิดอันตรายการรับประทานยาตามขนาดหรือปริมาณที่กำหนดนะครับ และดื่มน้ำตามมากๆนะครับไม่นำยาของผู้อื่นมารับประทานแม้ว่าจะมีอาการเจ็บป่วยคล้ายกันนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ อ่านฉลากยาอย่างถูกต้องนะครับ และปฏิบัติตามคำแนะนำ และวิธีการที่ใช้นะครับที่ระบุบนฉลากยาอย่างเคร่งครัดนะครับดูวันหมดอายุและสังเกตสีของยาที่เปลี่ยนไปควรซื้อยาจากร้านยาที่มีเภสัชกรนะครับเมื่อ ต้องการใช้ยาควรบอกพ่อแม่ผู้ปกครองให้หยิบยาให้นะครับไม่ควรหยิบยาเองนะครับ สารเสพติดให้โทษครับต่อไปสารเสพติดคือสารที่เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะต้องมี การความต้องการขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อให้เกิดโทษต่อร่างกายนะครับและจิตใจของผู้เสพดังนั้นจึงควรเรียนรู้ที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้เกี่ยวข้องกับสารเสพติดนะครับ มี บุหรี่นะครับสารพิษในบุหรี่นะครับในบุหรี่นะครับจะมีสารนิโคตินที่ทำให้เกิดการเสพติดและมีน้ำมันดินหรือทานะครับซึ่งเป็นสารข้นเหนียวสีดำปะปนอยู่ในควันบุหรี่เมื่อสูบเข้าไปน้ำมันดินจะเข้าไปจับตัวกันอยู่ในถุงลมเล็กๆภายในปอดนะครับ ทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับแก๊สออกซิเจนไม่เพียงพอและขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายได้น้อยกว่าปกตินะครับเมื่อสูบบุหรี่หรือได้รับควันบุหรี่เป็นเวลานานๆอาจทำให้เกิดโรคมะเร็งและถุงลมโป่งพองได้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับซึ่งเกิดจากการเผาไหม้ของบุหรี่แก๊สนี้จะไปจับกับเม็ดเลือดแดงแทนที่แก๊สออกซิเจนนะครับร่างกายก็จะรับแก๊สออกซิเจนน้อยลงทำให้อ่อนเพลียแล้วก็เวียนศีรษะนะครับโทษและพิษภัยของบุหรี่นะครับมีบุคลิกภาพที่ไม่ดีมีกลิ่นปากริมฝีปากและเหงือกสีดำนะครับฟันเหลืองมีกลิ่นตัวทำให้เป็นที่รังเกียจของผู้อื่นนะครับทำให้หลอดเลือดหัวใจตีบเกิดความดันโลหิตสูงทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดและถุงลมโป่งพองทำให้เกิดการระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจ เบื่ออาหารนะครับทำให้ร่างกายซูบผอมนะครับ ทำให้อากาศเป็นพิษเนื่องจากควันบุหรี่เนี่ยมีแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ครับและสารพิษอื่นๆสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับควันบุหรี่ก็จะส่งผลกระทบต่อการ กระทบทำร้ายสุขภาพผู้ที่อยู่ใกล้ชิดด้วยนะครับ การป้องกันตนเองจากโทษและพิษภัยของบุหรี่นะครับก็ไม่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่กำลังสูบบุหรี่นะครับ ไม่ทดลองการสูบบุหรี่โดยเด็ดขาดไม่เลียนแบบผู้ใหญ่นะครับดาราหรือว่านักร้องที่สูบบุหรี่ไม่ใกล้ชิดหรือว่าหลีกเลี่ยงการคบเพื่อนที่สูบบุหรี่รู้จักปฏิเสธเมื่อผู้ชักชวนให้สูบบุหรี่นะครับเมื่อมีผู้ชักชวนครับเราก็เลือกที่จะปฏิเสธขอร้องให้ผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดนะครับให้เลิกสูบบุหรี่เช่นขอร้องให้พ่อเลิกสูบบุหรี่เห็นแก่สุขภาพของลูกและคนในครอบครัวนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมของสังคมหรือชุมชนในการรณรงค์ต่อต้านการสูบบุหรี่หรือสารเสพติดต่างๆเมื่อพบเห็นผู้สูบบุหรี่นะครับในที่ห้ามสูบควรขอร้องไม่ให้สูบบุหรี่เพื่อสุขภาพของตนเองและก็ผู้อื่นนะครับ บุหรี่เป็นสารเสพติดใกล้ตัวที่ผู้พบเห็นมีโอกาสสัมผัสทุกวันนะครับการป้องกันตนเองจากพิษภัยของบุหรี่จึงเป็นสิ่งที่ถูกที่ปฏิบัตินะครับ แล้วก็เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ ต่อไปสุรานะครับสุราหมายถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะครับโดยที่จะมีชื่อเรียกต่างๆกันไปตามปริมาณของแอลกอฮอล์ที่ผสมอยู่เช่นเหล้าเบียร์ไวน์นอกจากนั้นสุรายังหมายถึงเหล้าหรือสุราที่หมักเองทำขึ้นเองเพื่อใช้ในการดื่ม ในครัวเรือนหรือหมู่บ้านเช่นสาโทกระแช่นะครับ ปฏิกิริยาของผู้ที่ ร่างกายและจิตใจเมื่อได้รับสุรานะครับปฏิกิริยาร่างกายและใจเมื่อได้รับสุราจะแตกต่างกันไปตามปริมาณของแอลกอฮอล์ในสุราที่ดื่มโดยอวัยวะที่มีปฏิกิริยาต่อแอลกอฮอล์มีดังนี้นะครับ ก็สมองนะครับเป็นอวัยวะแรกที่ได้รับผลกระทบกับจากแอลกอฮอล์นะครับเมื่อดื่มสุราในระยะแรกๆก็รู้สึกผ่อนคลายสบายใจสนุกสนานแต่ว่าเมื่อได้รับแอลกอฮอล์มากๆนะครับทำให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับ ถ้าถูกขืนใจก็จะเอะอะโวยวายใช้ความรุนแรงและเกิดการทะเลาะวิวาทนะครับ หลอดเลือดนะครับเมื่อแอลกอฮอล์ทำให้หลอดเลือดขยายตัวนะครับโดยเฉพาะบริเวณใบหน้าและลำตัวทำให้เห็นว่าผู้ดื่มสุราเนี่ยจะหน้าแดงตาแดงนะครับในตาทำให้การมองเห็นไม่ชัดเจนนะครับกะระยะไม่ถูกต้องเห็นภาพไม่ชัดนะครับผู้ที่ดื่มสุราไม่ควรขับรถเพราะว่ามีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงนะครับระบบทางเดินอาหารการดื่มสุรามากๆจะส่งผลให้กระเพาะอาหารในลำไส้ ถูก ดูดซึมสารอาหารได้น้อยลงนะครับทำให้ร่างกายขาดสารอาหารนะครับ โทษและพิษภัยของสุราก็ทำลายสุขภาพนะครับทำให้ความจำเสื่อมความดันโลหิตสูงนะครับ นะเกิดเส้นเลือดในสมองแตกทำให้เกิดโรคต่างๆเช่นโรคตับโรคมะเร็งตับโรคพิษสุราเรื้อรังครับทำให้เสีย บุคลิกภาพครับเดินไม่ตรงมีกลิ่นตัวเหม็น มีพฤติกรรมที่แสดงออกไม่เหมาะสมเช่นตะโกนเสียงดังทำลายสิ่งของครับปัญหาในครอบครัวก็เช่นการทะเลาะวิวาทค่าใช้จ่ายในครอบครัวส่งผลให้คนในครอบครัวมีสุขภาพจิตไม่ดีทำให้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับ การป้องกัน โทษจากพิษของสุราก็ไม่ทดลองไม่ดื่มนะครับหลีกเลี่ยงผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับสุราไม่คบเพื่อนที่ดื่มสุราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เช่นเล่นกีฬาออกกำลังกายเล่นดนตรีนะฮะไม่หลงเชื่อคำชักชวนรู้จักปฏิเสธผู้ที่ให้ ดื่มสุราไม่เลียนแบบพฤติกรรมการดื่มสุราของผู้ใหญ่นักแสดงหรือว่านักร้องในสื่อต่างๆนะครับ สรุปนะครับบุหรี่และสุราแม้จะไม่ใช่สารเสพติดที่ผิดกฎหมายแต่ก็เป็นสารเสพติดที่ก่อให้เกิดโทษและก็พิษภัยทั้งต่อตัวเองและ ครอบครัวบุคคลในรอบข้างและสังคมนะครับจึงไม่ควรไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองและส่วนรวมนะครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ แบบฝึกนี้นะครับในหน่วยที่ 13 นะครับ ต่อไปนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 14 การปฐมพยาบาล จุดมุ่งหมายของการปฐมพยาบาลนะครับ การปฐมพยาบาลนะครับ หมายถึงการให้ความช่วยเหลือ ดูแลเบื้องต้นนะครับ แก่ผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยกระทันหัน โดยกระทำในบริเวณที่เกิดขึ้นนะครับ ก่อนไปส่งการรับรักษานะครับ ต่อไปนะครับ การปฐมพยาบาลมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญ3ประการนะครับ ก็คือ เพื่อช่วยชีวิตเช่น คนจมน้ำ ช่วยในการผายปอดโดยการเป่าปากจะช่วยชีวิตไว้ได้นะครับ ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดเช่นหกล้มข้อเท้าเคล็ดนะครับ ถ้าปฐมพยาบาลจะช่วยลดความเจ็บปวดลงนะครับ ต่อไปเพื่อป้องกันความพิการการบาดเจ็บบางอย่างนะครับ ถ้าไม่ปฐมพยาบาลอาจเกิดความพิการตามมาในภายหลังเช่นกระดูกหักถ้าไม่เข้าเฝือกชั่วคราวนะครับ ภายหลังอาจทำให้กระดูกผิดรูปและก็ทำให้พิการได้ การปฐมพยาบาลเป็นสิ่งที่ช่วยลดความรุนแรงจากการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิดช่วยรักษาชีวิต เพื่อป้องกันความพิการที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ การปฐมพยาบาลเมื่อได้รับอันตรายจากการใช้ยาผิด การปฐมพยาบาลเมื่อได้รับอันตรายจากการใช้ยาผิดนะครับ การใช้ยาผิดอาจก่อให้เกิดอันตราย เช่น การใช้ยาทาผิดอาจทำให้เกิดผื่นคันนะครับ ปวดบวมนะครับ หรืออาการอักเสบบริเวณผิวหนังที่ทายา การใช้ยา การแพ้ยา รับประทานทำให้เกิดอาการคลื่นไส้เวียนศีรษะนะครับ การปฐมพยาบาลเมื่อแพ้ยาทาผิวหนังนะครับ ล้างบริเวณเมื่อเกิดการแพ้ยาด้วยน้ำสะอาด โดยให้น้ำไหล ผ่านหลาย ๆ ครั้งนะครับ ไม่ขยี้หรือถูผิวหนังบริเวณนั้น เพราะจะทำให้ยาที่ทานะครับ ไว้กระจายมากขึ้นนะครับ การล้างน้ำด้วยน้ำสะอาด จะช่วยชะล้างยาที่ทาไว้หรือทำให้ยานั้นนะครับ เจือจางลงเมื่อล้างแล้วใช้ผ้าสะอาด ซับเบาๆนะครับ ต่อไปถ้ามีอาการปวดบวมบริเวณที่ทายานะครับ มีความร้อนมากกว่าผิดปกติมากกว่าปกตินะครับ ให้อวัยวะนั้นนะครับ พักอยู่นิ่งๆหรือให้มีการเคลื่อนไหวน้อยที่สุด หรือสังเกตดูว่าอาการปวดบวม นั้นเพิ่มขึ้นหรือไม่ และรีบบอกให้พ่อแม่ ผู้ปกครองหรือครูทราบทันทีเพื่อให้การดูแลรักษาที่ถูกต้องต่อไปนะครับ ห้ามนำยาหรือสารใดๆมาทาบริเวณ ที่แพ้ยาโดยเด็ดขาดเพราะอาจ จะเกิดอาการรุนแรง เพิ่มขึ้นได้นะครับ การปฐมพยาบาลเมื่อรับประทานยาผิด มีพยายามให้ อาเจียนออกมาโดยเร็วที่สุดครับ อาจใช้นิ้วล้วงคอให้อาเจียนออกมานะครับ รีบบอกพ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูให้พาไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุดนะครับ การปฐมพยาบาลเมื่อได้รับอันตรายจากสารพิษและสารเคมี การปฐมพยาบาลเมื่อได้รับอันตรายจากสารพิษและสารเคมีนะครับ ในชีวิตประจำวันเราอาจต้องสัมผัสกับ สิ่งบางอย่างนะครับ ที่มีส่วนประกอบของสารเสพติดหรือสารเคมีเช่นน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าผงซักฟอกน้ำยาถูพื้น ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ การแพ้สารเคมีที่ผิวหนังนะครับ การแพ้สารเคมีนะครับ เช่นผงซักฟอกน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ลักษณะอาการที่พบส่วนใหญ่ก็คือเกิดผื่นนะครับ บวมแดงปวดแสบปวดร้อนนะครับ ผิวหนังตึงส่วนใหญ่ มักพบบริเวณฝ่ามือ หรือบริเวณที่สัมผัสกับสารเคมีประจำนะครับ การปฐมพยาบาลเมื่อเกิดอาการแพ้สาร เคมีที่ผิวหนังนะครับ สิ่งที่เราควรปฏิบัติก็คือ หยุดใช้สารเคมีที่ทำให้เกิดอาการแพ้ นั้นทันทีนะครับ ล้างด้วยน้ำสะอาดหลาย ๆ ครั้งนะครับ เพื่อชะล้างสารเคมีให้หมดไปหรือว่าเจือจางลงนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดซับให้แห้งนะครับ ห้ามทายาหรือสารต่างๆ บริเวณที่แพ้ยาโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่ควรสัมผัสกับสารเคมีที่ทำให้เกิดการแพ้นั้นอีกนะครับ สังเกตอาการถ้ามีอาการรุนแรงขึ้นนะครับ ต้องไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาต่อไป โดยปกติอาการแพ้นะครับ ควรจะ หายได้เองนะครับ ภายในเวลา 3-5 วันนะครับ สารเคมีเข้าตานะครับ สิ่งต่างๆที่มีส่วนประกอบของสารเคมีเมื่อกระเด็นเข้าตาอาจก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ จึงควรรีบทำการปฐมพยาบาล ดังนี้นะครับ ก็ ล้างตาด้วยน้ำสะอาดนะครับ อาจลืมตาในน้ำหรือเปิดก๊อกให้น้ำผ่าน ตาเบาๆนะครับ ล้างซ้ำประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ หลังจากล้างตาแล้วให้หลับตานิ่งๆนะครับ ห้ามขยี้ตาหรือใช้สารอย่างอื่นล้างตาโดยเด็ดขาดนะครับ หากมีอาการรุนแรงนะครับ ควรรีบไปพบแพทย์ เมื่อต้องสัมผัสหรือใช้สิ่งของเครื่องใช้ที่มีส่วนผสมของสารเคมีนะครับ ควรสวมถุงมือด้วย หรือว่า ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังการใช้นะครับ การปฐมพยาบาลเมื่อได้รับอันตรายจากแมลงกัดต่อยนะครับ แมลงกัดต่อยหลายชนิดนะครับ มีพิษนะครับ เมื่อถูกกัดต่อยจะทำให้เกิดอันตราย เช่นผึ้งต่อแตนงูตะขาบแมงป่อง แมงกะพรุนไฟนะครับ การปฐมพยาบาลนะครับ เมื่อถูกงูกัดนะครับ ต้องรีบ นำผู้ที่ถูกงูกัดไปรับการรักษาทางการแพทย์โดยเร็วที่สุดนะครับ ในระหว่างนำส่งการแพทย์เนี่ย นะครับ ให้ดูให้อวัยวะที่ถูกงูกัดอยู่นิ่งๆนะครับ หรือเคลื่อนไหวน้อยที่สุด ถ้าถูกกัดที่แขนหรือขานะครับ ให้ใช้ผ้า พับทบกัน 2-3 ชั้นนะครับ รัดเหนือบาดแผลประมาณ 1 นิ้วนะครับ และคลายออกทุก 15 นาทีนะครับ ใช้น้ำแข็งประคบบริเวณที่ถูกงูกัด เพื่อยับยั้งพิษ ของงูไม่ให้แพร่ไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ รีบนำผู้ถูกงูกัดไปพบแพทย์นะครับ เพื่อฉีดเซรุ่มแก้พิษงูนะครับ เมื่อครับถูกแมลงที่มีพิษเช่นผึ้งต่อ หรือแตนต่อยนะครับ ต้องรีบ ให้การปฐมพยาบาลดังนี้นะครับ ก็1นะครับ ก็อาจจะล้างบริเวณที่ถูกต่อยด้วยน้ำสะอาดนะครับ ใช้สิ่งของที่มีรูเช่นลูกกุญแจฝาปากกากดบริเวณที่ถูกต่อยเพื่อเอาเหล็กในออกนะครับ ใช้แอมโมเนียทาบริเวณที่ถูกต่อย หรือว่าใช้น้ำแข็งประคบนะครับ ถ้ามีอาการแพ้นะครับ หรือว่า มีอาการปวดบวมบริเวณที่ถูกต่อย มีไข้สูง มีอาการคลื่นไส้อาเจียนต้องรีบบอกพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ หรือครูให้พาไปรับการรักษาจากแพทย์โดยเร็วที่สุดนะครับ เราสามารถป้องกันตัวเองได้นะครับ จากแมลงมีพิษด้วยการไม่เล่นซุกซน นะครับ ตีรังผึ้งรังต่อหรือว่ารังแตน และเพราะแมลงเหล่านี้นะครับ เมื่อถูกรบกวนจะทำร้ายผู้อื่นนะครับ จะทำร้ายผู้ที่ไปรบกวนให้รับอันตรายนะครับ และการถูกแมลงมีพิษจำนวนมากรุมต่อยอาจทำให้เราได้รับอันตรายรุนแรงนะครับ แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ แมงกะพรุนไฟนะครับ เป็น สัตว์ที่มีพิษอยู่ในทะเลนะครับ เมื่อถูกพิษของแมงกะพรุนไฟนะครับ จะทำให้ผิวหนังไหม้มีอาการปวดแสบปวดร้อนนะครับ เมื่อถูกพิษใหม่ๆนะครับ ให้ใช้ทรายถูผิวหนังบริเวณที่ถูกพิษเพื่อขัดเอาน้ำเมือกที่มีพิษออกนะครับ ล้างบริเวณที่ ถูกพิษด้วยน้ำสะอาดหลายๆครั้งใช้แอมโมเนียทาบริเวณที่ถูก พิษนะครับ พยายามให้อวัยวะที่ถูกพิษอยู่นิ่งหรือมีการเคลื่อนไหวน้อยที่สุดนะครับ ต่อไปการปฐมพยาบาลเมื่อได้รับบาดเจ็บจากการเล่นกีฬานะครับ เมื่อเล่นกีฬานะครับ เล่นกับเพื่อนๆนะครับ อาจจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บบาดแผลถลอกการหกล้ม หรือว่าถูกของแข็ง มีผิวขรุขระกระแทกลักษณะของบาดแผลจะมีรอยถลอกเป็นแผลตื้นๆนะครับ มีเลือดออกเล็กน้อยนะครับ การปฐมพยาบาลบาดแผลถลอกควรปฏิบัติดังนี้นะครับ ก็ล้างบริเวณบาดแผลด้วยน้ำสะอาด โดยให้น้ำไหลผ่านหลายๆครั้งไม่ถูบริเวณบาดแผลนะครับ เพราะจะทำให้อาการบาดแผลรุนแรงขึ้นนะครับ ล้างบาดแผลแล้วนะครับ ซับบาดแผลให้แห้งแล้วใส่ยาเช่นทิงเจอร์ไอโอดีน โพวิโดนไอโอดีนนะครับ ไม่ต้องปิดแผลนะครับ ปล่อยให้แผลแห้งเองนะครับ แผลก็จะหายภายใน 2-3 วันนะครับ เมื่อแผลเริ่มหายจะมีสะเก็ดแผลนะครับ ซึ่งไม่ควรแกะนะครับ หรือเกาเพราะจะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่บาดแผลได้นะครับ ควรปล่อยให้สะเก็ดแผลหลุดออกไปเองนะครับ การถูกกระแทกหรือวิ่งชนกันนะครับ อาจเกิดบาดแผลฟกช้ำ ซึ่งจะมีลักษณะบวมนูนมีสีแดงคล้ำนะครับ เนื่องจากมีเลือดมาคั่งบริเวณนั้นนะครับ และไม่มีเลือดออกนะครับ การปฐมพยาบาลบาดแผลฟกช้ำควรปฏิบัติ ดังนี้ก็ใช้ผ้าห่อน้ำแข็งประคบที่บริเวณบวมหรือฟกช้ำประมาณถึง 10-15 นาทีนะครับ เพื่อลดอาการปวดบวมและบวมนะครับ หลังจากนั้น 1 วันใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นประคบบริเวณที่บาดเจ็บ เพื่อลด อาการช้ำบวมไม่ควร คลึงขยี้หรือนวดบริเวณที่บาดแผลนะครับ ที่บาดแผล เจ็บด้วยความร้อน เช่นยาหม่องยาแก้เคล็ดขัดยอก เพราะอาจจะทำให้เลือดออกภายในมากขึ้นนะครับ มีสาเหตุจากการถูกกระแทกอย่างแรงทำให้เส้นเลือดฝอยแตกมีเลือดไหลจากรูจมูกนะครับ ครับ ข้อ 3 คือ กำเดาเลือดกำเดาไหลนะครับ สาเหตุอาจจะเกิด จากการกระแทกนะครับ การปฐมพยาบาลนะครับ ผู้ที่เลือดกำเดาไหลควรปฏิบัติดังนี้นะครับ นั่งก้มหน้าเล็กน้อยนะครับ บีบจมูกและหายใจทางปากแทนนะครับ นานประมาณ 10 นาทีนะครับ ใช้ผ้าเย็นหรือถุงน้ำแข็ง วางบนสันจมูกหรือหน้าผากนะครับ ใช้ ถ้าเลือดไม่หยุดให้รีบไปพบแพทย์นะครับ การบาดเจ็บลักษณะอื่นๆอาจรุนแรงเกินกว่าที่จะให้การปฐมพยาบาลได้ด้วยตนเองดังนั้นเมื่อผู้บาดเจ็บหรือว่าเจ็บป่วยหากไม่สามารถให้การช่วยเหลือได้นะครับต้องรีบ แจ้งให้คุณครูทราบโดยเร็วเมื่ออยู่ในโรงเรียนนะครับหรือแจ้งเจ้าที่ตำรวจ เมื่ออยู่นอก โรงเรียนนะครับ สรุปนะครับการปฐมพยาบาลเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่เราต้องเรียนรู้และก็ฝึกปฏิบัติจนสามารถทำได้อย่างถูกต้องเพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหรือว่าผู้ที่เจ็บป่วยกระทันหันได้อย่างทันท่วงทีนะครับซึ่งจะช่วยลดความรุนแรงของการบาดเจ็บและ การเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นและช่วยให้ การรักษาทำได้ง่ายขึ้น ครับเด็กๆก็ได้เรียนรู้ในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นป .4 ในหน่วยที่ 13 แล้วก็ 14 นะครับ2หน่วยนี้นะครับ ก็ในสัปดาห์หน้าคุณเนตจะทำเป็นคลิปกีฬานะครับเรามาดูกันว่าคุณเนตจะทำคลิปกีฬาอะไรสำหรับวันนี้นะครับคุณเนตก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อ่ะเด็กๆไปกินข้าวคุณเนตดีกว่าคุณเนตเลี้ยงไปโอเค